ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที Bitcoin ปิดเท่ง Week สะสมพลังเตรียมพุ่งเพราะข่าวนี้ เพราะข่าวไหนไปคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์นะครับวันนี้ปิดเท่ง Week แล้วมาดูกันว่ากราฟอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะครับก็คร่าวๆก็อัพคลิปก่อน เจ็ดโมงนะจะเห็นว่าเอาคอยหลายตัวที่ดิ่งลงไปอย่างเช่นลีน่าเนี่ยเป็นตัวที่วิ่งพุ่งแรงมากนะครับก็จะมีหลายๆที่ rebound ขึ้นมาเลยแต่ว่าการ rebound ชุดนี้เราอย่าลืมเข้าไปดูนะว่าเทรนด์เขายังเป็นโซนขาลงอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าการที่มันพุ่งขึ้นแรงอย่างนี้ในเทรนด์ขาลงเนี่ยเราก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับก็ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนเทรนด์ย่อลงมารับเราคอยเล่นก็ไม่สายไปนะไปดูที่ก่อนที่จะไปดูที่พี่ใหญ่นะครับวันนี้เติ้ลอยากมาให้ทุกคนมาดูข่าวกันก่อนแล้วต้องระวังอะไรบ้างนะครับเพราะสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยมีอะไรบ้างไปดูกันอย่างแรกเลยครับวันจันทร์ไม่มีอะไรครับแต่มีวันพรุ่งนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่าเดือดเดือดเลยนะวันอังคารมีการประกาศ Core ซี พี ไอ ครับอันนี้จะต้องติดตามเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและวันพุธมีประกาศตัวเลข พี พี ไอ ซึ่งสองเลขนี้เมื่อประกาศออกมาปุ๊บอ่ะมันจะเป็นตัวที่สามารถทำให้เราคาดการณ์ได้ว่าเอ๊ะวันพฤหัสเนี่ยเฟดจะขึ้นมาพูดเรื่อง เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ยเขาจะมีมุมมองอย่างไรได้บ้างเป็นตัวคาดการณ์ได้นะครับดังนั้นเสาร์วันนี้เป็นเสาร์วันที่มีข่าวรุนแรงนะฝากเฝ้าระวังด้วยนะครับว่าทิศทางของตลาดภาพเศรษฐกิจเนี่ยเงินจะไหลเข้าคริปโตหรือไหลออกคริปโตจากตัวเลขที่ประกาศและนโยบายของเฟดที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวันพฤหัสดูกันครับว่านโยบายที่เขาจะพูดหรือบางประโยคบางคำพูดจะส่งผลร้ายหรือส่งผลดีต่อคริปโตยังไงฝากติดตามนะครับและเติ้ลเน้นย้ำทุกคนเสมอว่า เมื่อมีการประกาศข่าวนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากรับความผันผวนก็ไม่ต้องเทรดไปและบางครั้งอย่างเนี้ย เอฟ โอ เอ็ม ซี ประกาศตอนตีหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราต้องมีภาระหน้าที่ในการทำงานเราก็ไปนอนตั้ง stop loss ตั้ง ที พี ไว้เนาะไม่ต้องมานั่งรอเฝ้าจอนะครับตื่นเช้ามาคอยฟังสรุปเตือนก็ได้นะครับอ่ะจบไปนะครับเรื่องข่าวแล้วนี้ปิดกราฟ week เป็นอย่างไรบ้างนะครับเอ่อกราฟ time frame weekly ของตัว Bitcoin สำหรับเติ้ลนะก็ยังไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะเพราะว่าอีกสิบนาทีครึ่งเนี่ยก็คงปิดเป็นแท่งแดงแบบนี้แหละก็ยังเป็นการบ่งบอกว่ายังไม่มีแท่งกลับตัวนะยังวิ่งอยู่ใน channel เส้นสีส้มตรงนี้อยู่รวมทั้งถ้าเกิดเราไปดูในกราฟ time frame day เองเราจะสังเกตเห็นว่าก็ปิดแท่งเขียวมาไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะครับแต่ที่แต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นเลยนะถ้าเกิดคุณเป็นหนึ่งคนที่เอ่อไม่รู้ว่าจะเทรดอะไรยังไงดีนะครับอยากมีการบ้านอยากมีคนช่วย guideline แบบ Exclusive สามารถทำได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่สมัคร Membership อ่ะขายของเฉยเลย สามารถสมัคร YouTube Membership ผ่านช่องของเติ้ลได้นะครับ สมัคร Trader Level ยี่สิบ ขึ้นไป จะมีห้อง Signal ห้องการบ้านให้ใน Discord ห้องลับนะ ใครสมัครแล้วนะครับ ก็ส่งทักมาที่แฟนเพจของเติ้ลนะ เติ้ลจะส่งวิธีการเข้าร่วม Discord ห้องลับห้อง Membership ตรงนี้ให้นะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเนี่ย เวลาเติ้ลมีไอเดียเทรดอะไรนะครับ ในอนาคตเติ้ลก็จะลงไว้เป็นรูปภาพเห็นไหมหมูกระทีหมูกระทะ Signal YouTube Membership นะ ก็สามารถกดปุ่มสมัครนะ แล้วก็สมัคร Trader แล้ว ยี่สิบ แล้วมาจอยห้อง Discord กับเติ้ลกันนะครับเติ้ลก็จะพยายามอัปเดตเรื่อยๆนะ ถ้าเติ้ลเทรดตัวไหนก็จะพยายามบอกเพื่อที่จะไม่ใช่ให้ทุกคนเอาไปใช้เลย แต่ให้ทุกคนเป็นไอเดียและพัฒนาตัวเองไปเทรดต่อไปนะครับอ่ะจบไปแล้วขายของเสร็จแล้ว <laughs> มาดูในภาพเล็กกันบ้างนะครับในภาพใหญ่เห็นแล้วไม่ค่อยมีนัยยะอะไรนะครับ แต่ว่าในภาพเล็กๆตรงนี้เองเนี่ยที่เราตามกันเนาะว่าเฮ้ยเขาย่อลงมาที่แนวรับ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยแล้วมีสัญญาณกลับตัวนะครับ สัญญาณ bullish divergence ซึ่งเรามีการคาดการณ์อยู่แล้วว่าเฮ้ย bullish divergence ไม่ได้แปลว่ามันจะต้องขึ้น แต่ถ้าขึ้นก็ดีนะแต่ถ้าขึ้นก็ดีเพราะในเทรนขาลงมีเด้งเดี๋ยวในเทรนขาลงมีเด้งเสมอครับ แล้วเมื่อวานนี้สิ่งที่เติ้ลถามก็คือว่าเอ๊ะเติ้ลลองตีเส้นในส่วนของเส้น trend line มาเส้นหนึ่งนะครับแบบก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นไปเนาะอ่าเติ้ลตีเส้นเนี้ยเป็นเส้นกดลงมานะพอเขาเบรกขึ้นไปชุดเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะมัน moon ขึ้นไปต่อเลยนะครับ ซึ่งเติ้ลก็ไม่ได้ตามนะเพราะคิดว่าเอ๊ะมันจะไม่ค่อยคุ้มเสี่ยงไปสำหรับเติ้ลนะ ปัจจุบันเองใน Bitcoin ยังวิ่งอยู่ในกรอบนะครับ ขึ้นมาติดแนวต้านเล็กๆนะอ่ะเป็น supply zone เดิมตรงนี้นะในช่วงของประมาณ สองหมื่นหกพัน นะที่เคยขึ้นไปและโดนตบลงมานะเมื่อคืนมีการขึ้นไปโซน สองหมื่นหกพัน โดนตบลงมาเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถามเติ้ลว่าเอายังไงต่อนะเติ้ลก็ยังบอกทุกคนว่ามันก็คงวิ่ง sideway ในกรอบนี่แหละนะยังคงวิ่ง sideway ในกรอบนี่แหละ ยังคงไม่ได้ไปไหนนะครับถ้าเกิดมันจะขึ้นไปจริงๆ ส่วนตัวแล้วก็คงจะมองว่าขึ้นไปในโซนเนี่ย สองหมื่นหกพันห้าร้อย โดยประมาณ แล้วเราดูอาการอีกทีนึงนะครับ การ rebound ชุดนี้ไม่ได้แปลกใจนะครับ ก็ยังคงตามแผนของเติ้ลอยู่นะเพราะเติ้ล short อยู่ short มานานแล้ว แล้วจะมีจุด stop profit ที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย นะครับ ดังนั้นใครที่จะรอ short รอเสี่ยงนะ รอดูอาการที่ สองหมื่นหกพันแปดร้อย ค่อยว่ากัน และที่สำคัญในสัปดาห์นี้จะต้องระมัดระวังข่าว วันอังคารวันพุธวันพฤหัสสามวันนี้นะครับเป็นข่าวที่ค่อนข้างมีผลกระทบต่อตลาดคริปโตพอสมควรเลยนะครับ เฉพาะ เอฟ โอ เอ็ม ซี วันพฤหัสนี้มีผลแน่นอนนะครับ และยังไงก็ตามเดี๋ยวคืนนี้เรามีไลฟ์กันนะหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณนี้หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งไม่ค่อยตรงมาเจอกันแม่แลกเป็นมุมมองการเทรดกันนะครับ อยากให้เติ้ลวิเคราะห์เหรียญไหน มีคำถามอะไร มาแลกเปลี่ยนคุยในไลฟ์หรือว่าพิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เพราะทุกคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เติ้ลมากเลย และที่สำคัญเรามีกลุ่ม ไลน์ นะครับ พูดคุยกันนะ สามารถเข้าได้ที่ลิงก์ใต้คลิปของเติ้ลเลยนะครับ เราแวะเข้ามาพูดคุยกันกับเติ้ลนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะดักกระชามะนาวสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย